ครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube นะครับกับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับ ได้นำนะครับ เครื่องรางนะครับของ หลวงพ่อลุ่งนะครับ หลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองสีนวลนะครับ ที่มีความยาวนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อทักทายมาได้นะครับผมที่ 0610591663 นะครับ 0610591663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นะครับอาจจะรีวิวยากหน่อยนะครับเพราะความยาวนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องรางของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับผม นะครับเล่ม ชิ้นแรกนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับทรงไม้ตะพดนะครับ ถือกระทานะครับเป็นไม้ตะพดนะครับ หรือเสือซ่อนเล็บนะครับ มีความยาวอยู่ที่31นิ้วครึ่งนะครับ อาจจะมีไอบ้างนะครับก็ขอกราบขออภัยมานะครับช่วงนี้หวัดลงคอนะครับ อาจจะมีเสียงไอแทรกซ้อนขึ้นมาก็ ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะเป็นดาบนะครับเป็นดาบยุคต้นนะครับ ของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ที่ทำนะครับด้ามทำจากคดไม้ไผ่นะครับ จะนำนะครับจะได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับคดไม้ไผ่อายุเป็น100 ปีนะครับ ที่ยังสมบูรณ์นะครับเกือบ 100% นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับวาง กล้องก่อนนะครับนี่นะครับ นำมาชมเล่มแรกนะครับนี่ความยาวอยู่ที่31 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ เป็น ไม้ตะพดนะครับหรือเสือซ่อนเล็บนะครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับ ส่งคล้ายๆตะปูตอกหรือตะกรุดนะครับนี่นะครับตอกไว้นะครับ นี่ครับ มีเล่มเครื่องรางชุดนี้นะครับดาบกับไม้ตะพดนี่ผมได้มาจากบ้านหลังเดียวกันแต่คนละเวลานะครับดาบนี่ผมได้มาก่อนได้บูชามาก่อนนะครับ ไม้ตะพดนี่ได้มาทีหลังนะครับ เจ้าของเดิมท่านใช้นะครับ เจ้าของเดิมท่านใช้มาตลอดนะครับนี่นะครับ จะมีรอย นี่นะครับดูความเก่าแก่นะครับจะมีรอยการใช้งานมานะครับริ้วรอยการใช้งานมานะครับนี่นะครับ ดูความเก่านะครับ นี่นะครับ บ่งบอกได้เลยนะครับ ความเก่านะครับนี่ครับ เป็นเสือซ่อนเล็บนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นหัวตะปูสังขวานอนนะครับนี่นะครับ มีตะกรุดฝังนะครับ ผ่านการปลุกเสกมานะครับทำแบบบ้านๆนะครับ บ้านๆนะครับ นี่ครับ เก็บแบบบ้านๆนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับการชำรุดของเขานะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับเจ้าของเดิมท่านพกติดตัวเวลาท่าน นะครับ เดินทางออกนอกบ้านนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับมีการใช้งานมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ทองเหลืองนะครับ ตรงหัวไม้นี่นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ตัดด้วยทองเหลืองนะครับ ดูไม้นะครับ ดูความ เก่านะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ ที่ ท่านได้ทำขึ้นมาแล้วได้นำไปให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกให้นะครับ ในประวัติของท่านนะครับนี่ครับดูความเก่าของไม้นะครับ ครับริ้วรอยของเขานะครับ นี่ครับ ใครธรรมชาติจับนะครับ ครับเป็น เสือซ่อนเล็บหรือไม้ตะพดนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับผม นะครับ ดูของเขานะครับ ชม มีดนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับทรงแหลมเลยนะครับ9 นิ้วพอดีนะครับ นี่ครับที่ท่านตีขึ้นมาและท่านได้นำไปให้ หลวงพ่อท่านปลุกเสกให้นะครับ ครับไม่มีตะกรุดนะครับไม่มีลายตอกนะครับ ผมได้มาใน ไม่ไกลจากวัดหนองสีนวลนะครับนี่นะครับ แต่ได้มาคนละเวลานะครับ ตะพดนี้ผมเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มานะครับ คุณยายท่านเพิ่ง ให้มานะครับท่านเพิ่งปล่อยให้ผมบูชามานะครับ เมื่อก่อนท่านจะเก็บไว้นะครับ ท่านจะเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ พอดี ท่านเปลี่ยนใจปล่อยให้ผมเช่าบูชามานะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ เป็นเจ้าของต่อนะครับส่วนเล่มนี้นะครับเป็นดาบนะครับ นี่นะครับ ความยาวของดาบเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ผ่านการใช้งานมาโชคโชนเลยนะครับอยู่ที่23นิ้วนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่23นิ้วนะครับ ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนเลยนะครับดาบเล่มนี้นะครับ ทำจากคดไม้ไผ่นะครับ เป็นยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่ครับท่านบอกเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่ง ท่านสังเกตนะครับคดไม้ไผ่ที่ผ่านเวลามา90เกือบ100ปีนะครับ เห็นไหมครับความสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ยังอยู่นะครับ ถ้าเราเก็บไว้รักษาไว้ดีๆนะครับ จะอยู่ได้อีกเป็น100ปีเลยนะครับนี่นะครับ คดไม้ไผ่นะครับ หรือบ้านๆเราก็จะเรียกตอไม้ไผ่นั่นแหละครับ จับเหมาะมือนะครับผ่านการใช้งานมานะครับเล่มนี้ ริ้วรอยการใช้งานนะครับ เด่นชัดเลยนะครับนี่ครับดูความเก่านะครับเข้มขังแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเก่าค่ำค่านะครับ ฝักก็ยังสมบูรณ์นะครับรัดด้วยหวายนะครับเส้นหวายนะครับเนี่ยนะครับหวายคู่กับฝักมาเลยนะครับนะครับเส้นเล็กๆนะครับ ถักมานะครับนี่นะครับ คู่กับฝักมาเลยนะครับนี่ครับดูความเก่าของเขานะครับ นี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มี การรัดใหม่นะครับทุกอย่างเดิมเดิม เดิมเดิม 100% นะครับ ดาบเล่มนี้นะครับทุกอย่างเดิมๆ 100% นะครับไม่มี สิ่งใหม่เข้ามาแปลกปลอมเลยนะครับ เป็นดาบยุคต้นนะครับ เห็นไหมครับดูความเก่าของไม้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กน้ำพีผสมเลยนะครับ เขียวเลยนะครับใบดาบนะครับเขียว นี่ครับ เกือบ15นิ้วนะครับผ่านการใช้งานอย่างที่ผม เคยบอกเกริ่นมาต้นๆนะครับนี่นะครับ ดูความเก่า เหล็กไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับเขียวเป็นเหล็กน้ำพีเลยนะครับ มีร่องเลือดนะครับเป็นลายเล็บจิกนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนี่นะครับนี่ตรงปลายนะครับ จะมี การชำรุดนะครับแล้วก็สังเกตดูคมนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ความคมนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับคมมากคม นะครับไม่ต้อง มีการ ไปขึ้นคมใหม่นะครับความคมยังคม ยังมีความคมเนียบเลยนะครับ ดูร่องเลือดนะครับ ดูความเขียวของใบมีดนะครับ นี่นะครับ ใบดาบนะครับขออภัยใบดาบนะครับ นี่นะครับ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับ อยู่ที่23นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะชำรุดนิดนึงนะครับปลายฝักปลายดาบนะครับ มารีวิวนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่ครับความเก่านะครับ ให้ชมความเก่า นี่นะครับ ดาบ ที่ขึ้นอาคมลงอาคมมานะครับ ไม่มีสนิมนะครับสันหนานะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเขาจะสะท้อนเลยเห็นไหมครับ เขาจะสะท้อนเล่นเงานะครับนี่ครับ ซึ่งใบดาบแบบนี้นะครับถือว่าหายากนะครับ ถ้าได้เช็ดได้ถูขึ้นแวววาวขึ้นทันทีเลยนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมที่ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ